The Four Agreement 4 ข้อตกลงเปลี่ยนชีวิตให้เป็นอิสระ เมื่อตอนเราเป็นเด็กเราเริ่มฝึกพูด ภาษาที่เราพูดเป็นภาษาที่พ่อแม่ใช้สื่อสารกับเรา เราเรียนรู้การพูดการสื่อสารด้วยภาษาที่พ่อแม่สอนให้เราอย่างไม่ยากเย็นอะไรนะครับ และเมื่อเราโตขึ้นมาเราใช้ภาษาที่เราเรียนรู้มานั้นเนี่ยทั้งในการสื่อสาร มีปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคม และใช้ในการอ่าน เราได้รับข้อมูลมากมายโดยมีพื้นฐานจากภาษาและสังคมของกลุ่มคนที่ใช้ภาษานั้นเป็นพื้นฐาน เราได้รับการสั่งสอนถ่ายทอดความเชื่อทั้งทางด้านสังคม ศาสนาและค่านิยม สิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยทำให้เรารู้ได้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี โดยมีบรรทัดฐานทางสังคมเป็นตัวกำหนด เราอาจไม่เคยตั้งคำถามเลยด้วยซ้ำนะครับว่าสิ่งที่เราเชื่อหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานั้นเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เพราะบางครั้งหากเราตั้งคำถามหรือคิดนอกกรอบ อาจถูกมองว่าเป็นพวกหัวกบฏ และถูกมองในแง่ลบจากสังคม เราจึงต้องทำตามกฎของสังคมที่กำหนดไว้ว่าสิ่งนี้ดี และทำตามเพื่อให้สังคมที่เราอาศัยอยู่เนี่ยตัดสินตัวเราว่าเราเป็นคนดีด้วยนะครับ และเราจะไม่ทำในสิ่งที่สังคมบอกว่าไม่ดี เพื่อไม่ให้สังคมที่เราอาศัยอยู่ ตัดสินเราว่าเราเป็นคนไม่ดี เพราะการปฏิบัติต่อคนดีคือการยกย่องสรรเสริญเชิดชู และในทางตรงกันข้าม การปฏิบัติต่อคนไม่ดีคือการลงโทษ อย่างเบาๆคงเป็นการตำหนินะครับ จากผลที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เราต้องพยายามควบคุมตัวเอง ยึดโยงเข้ากับบรรทัดฐานทางสังคม และหากเราทำไม่ได้ หรือแม้แต่ว่าเรารู้สึกเราทำไม่ได้เนี่ย เราอาจจะเริ่มตัดสินตัวเราเองนะครับ เราอาจจะเริ่มตำหนิตัวเราเอง ส่งผลให้ตัวเราเองไม่มีความสุข The Four Agreement เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาที่เรียบง่าย ที่ช่วยให้เราเป็นอิสระจากกรอบความคิดที่ถูกสร้างทางสังคม ซึ่งส่งผลต่อมุมมองความคิดการตัดสินใจของเรา ข้อตกลงทั้ง 4 ข้อเป็นสิ่งง่ายๆไม่ซับซ้อน และผมคิดว่าเราทุกคนก็รู้อยู่แล้ว มันจึงเป็นอะไรที่เข้าใจได้ไม่ยากนักนะครับ เพียงแต่หวนกลับมาทบทวนอีกครั้งเท่านั้นเอง ข้อตกลงข้อที่ 1 เลิกตำหนิตัวเองและคนอื่น คำพูดนั้นทรงพลังสามารถบั่นทอนกำลังใจ สร้างพลังในเชิงลบให้กับคนที่รับฟังได้อย่างมหาศาล ไม่เว้นแม้แต่ตัวเราเองนะครับ คำพูดนั้นเนี่ยสามารถปลดปล่อย หรือทำให้เราเป็นทาสได้ทั้งตัวเราและคนที่ได้รับฟัง คำพูดของเราไม่ได้เป็นเพียงการสื่อสารเท่านั้น แต่มันยังสามารถเปลี่ยนความคิดของคนที่ได้ฟังได้อีกด้วย สร้างความคิดในใจและทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ตัวอย่างจากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ หญิงใจดีคนหนึ่งมีลูกสาวที่น่ารัก และเธอรักลูกสาวคนนี้มาก ในวันหนึ่งเนี่ยเธอกลับมาถึงบ้าน โดยวันนั้นเนี่ยเธอรู้สึกเหนื่อยจากการทำงานมาก และอยากใช้เวลาอยู่อย่างเงียบๆตามลำพังสักพักหนึ่ง อย่างไรก็ตามลูกสาวของเธอได้ร้องเพลงเสียงดังอย่างมีความสุขตามประสาเด็กที่ชอบร้องเพลงนะครับ หญิงใจดีคนนี้รู้สึกหงุดหงิดและเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ทันใดนั้นเธอพลั้งปากว่าลูกสาวของเธอว่าแกมีเสียงที่โง่หยุดร้อง เหตุการณ์เนี่ยทำให้ลูกสาวเธอเชื่อในสิ่งที่แม่เธอพูด เธอคิดว่าเสียงเธอแย่จริงๆทำให้เธอไม่กล้าร้องเพลงและรู้สึกลำบากที่จะต้องพูดกับผู้คนนะครับ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าคำพูดสามารถสร้างความเชื่อและเปลี่ยนความคิดของคนที่ได้รับฟังได้ หากเราพูดว่าเราไม่ดีนะครับสักวันหนึ่งเราจะคิดว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ จงอย่าใช้คำพูดตำหนิตัวเองและคนอื่นนะครับ ข้อตกลงข้อที่2อย่าไปคิดมากถ้าเรารู้ว่าอะไรดีไม่ดี ทุกคนคงเคยมีประสบการณ์ที่มีคนมาตำหนิเรา หรือมาบอกให้เราทำแบบนู้นแบบนี้นะครับปัญหาของเรื่องนี้เนี่ยคือการที่คนคนนั้นเนี่ยพยายามคิดตัดสิน หรือมองผ่านมุมมองของตัวเองว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี หรือสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ ในความเป็นจริงแล้ว คนเรามักจะแสดงการกระทำต่างๆออกมาตามความคิดของตัวเอง ที่หรือความเชื่อของตัวเองที่ตัวเองมีนะครับ หรือจากประสบการณ์ที่ตนเองเคยเจอ ซึ่งหลายๆ ครั้งหลายๆแง่มุมเนี่ยสถานการณ์ของเราและของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน และเรื่องตลกที่เป็นจริงก็คือ ถ้าวันนั้นเนี่ยคนเหล่านั้นอารมณ์ดีมีความสุขเขาเหล่านั้นก็จะพูดในสิ่งที่ดีๆกับเรา แต่ถ้าวันไหน คนเหล่านั้นอารมณ์เสียนะครับไปเจอวันที่แย่ๆ คำพูดดีๆก็จะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เลวร้ายในทันที สร้างบาดแผลในใจให้กับคนที่ได้รับฟังได้ ทางที่ดีที่สุดคือพึงระลึกถึงเรื่องนี้นะครับว่า เมื่อรับฟังหรือได้รับผลการกระทำบางอย่าง เราต้องหาข้อมูลศึกษาพิจารณาด้วยตัวเราเองว่าอะไรดีไม่ดี อย่าเอาคำพูดหรือการกระทำของใครก็ตามมาคิดมากนะครับจนเกินเหตุ หากเรารู้ว่าอะไรดีไม่ดีด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วนะครับ ข้อตกลงข้อที่3จงตั้งคำถามอย่าด่วนคิดไปเอง สมมุติว่าเพื่อนคุณเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีนะครับชอบทักทายคุณตอนเช้าทุกวัน แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนคนนั้นไม่ได้ทักทายคุณในเช้าสักวันหนึ่ง เราจะคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ครับ เราอาจคิดในหัวว่าเราไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่าหรือเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่คำถามที่น่าสนใจคือเรากล้าพอที่จะเข้าไปถามเขาจริงๆหรือเปล่า หรือเราจะเพียงแค่คิดต่อยอดไปเองคิดฟุ้งในหัวนะครับ เมื่อเราเริ่มคิดไปเองเนี่ยในหัวเราเองเนี่ย เราจะค่อยๆเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นจริงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ และสิ่งนี้จะเป็นผลเสียอย่างร้ายแรง ของการคิดไปเอง ลองมาดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับจินตนาการว่าคุณกำลังเดินในสถานที่ที่สวยงามมากแห่งหนึ่ง ไม่ค่อยมีผู้คนขณะเดินเนี่ยคุณเหลือบไปเห็นและสบตาเข้ากับหญิงสวยคนหนึ่งนะครับ เธอยิ้มให้คุณและเดินผ่านไป คุณจะคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ครับ คุณอาจจะคิดว่าเธอชอบคุณหรือเปล่า และจินตนาการไปไกลถึงขั้นแต่งงานก็เป็นได้นะครับ ทางที่ดีที่สุดนะครับ เราควรเริ่มจากการตั้งคำถาม ในสถานการณ์ที่คลุมเครือและไม่แน่นอนนี้นะครับ และพยายามหาเหตุผลจากข้อเท็จจริงที่มี การด่วนสรุปหรือคิดเอาเองเนี่ยมักจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดรอยร้าวของความสัมพันธ์ของคนเราเป็นลำดับต้นๆนะครับ จงตั้งคำถาม อย่าด่วนคิดและสรุปไปเองนะครับ ข้อตกลงข้อที่ 4 ทำให้ดีที่สุด จงทำให้ดีที่สุดเป็นประโยคที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะครับ พ่อและแม่เราเนี่ยจะเป็นคนแรกๆเสมอที่ให้กำลังใจเราในตอนที่เราเจอเรื่องยากๆในวัยเด็กหรือเมื่อโตแล้วก็ตาม เช่นตอนที่เรากำลังจะสอบ และเรารู้สึกกังวลกับการสอบและผลสอบด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยมักจะให้กำลังใจเราด้วยคำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับว่า พยายามทำให้ดีที่สุด พ่อและแม่เป็นกำลังใจให้ และเมื่อเราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นด้วยการทำสุดกำลังแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกยอมรับกับผลลัพธ์ที่ออกมาได้อย่างสบายใจ พอเรารู้ด้วยตัวเราเองนะครับว่าเราทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากเราไม่ได้ทำเต็มที่หรือไม่ได้ทำสุดกำลังเนี่ย เมื่อผลลัพธ์เกิดขึ้น ความรู้สึกเสียดายหรือความท้อถอยจะค่อยๆก่อตัวขึ้น เพียงเพราะเราคิดว่าเรายังทำได้ดีกว่านี้นะครับ การพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดสามารถสร้างความสุขอย่างง่ายๆให้กับตัวเราได้ และยังเป็นหนทางการกำจัดความคิดที่จะตำหนิตัวเราเองไปในตัวได้อีกด้วยนะครับ ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยการที่เราสามารถทำบางอย่างได้ดีที่สุด ยังหมายถึงการที่ว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับ เมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าเราใช้ความพยายามน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นจงทำให้ดีที่สุดนะครับ ข้อตกลงทั้ง 4 ข้อนี้นะครับจะทำให้เราเป็นอิสระจากข้อผูกมัดทางสังคมทำให้เรามีความสุขใช้ชีวิตได้ด้วยการที่เราเป็นเรา อีกข้อหนึ่งที่ช่วยเสริมให้ชีวิตมีความสุขได้นะครับ มีความเชื่อของชาวโทเรกที่กล่าวถึงความสุขในการใช้ชีวิตของคนเรา ที่เชื่อกันว่านะครับว่าในร่างกายเราเนี่ยมีปรสิตที่ควบคุมจิตใจเราอยู่ ความโกรธ ความเกลียดจะทำให้ปรสิตนั้นเติบโตนะครับแล้วทรงพลังสามารถควบคุมจิตใจเรา การให้อภัยจะเป็นการตัดวงจรอาหารที่ทำให้ปรสิตนั้นเติบโตขึ้นนะครับ และก็ไม่สามารถจะควบคุมจิตใจเราได้นะครับทำให้เราเป็นเรา ตัวอย่างที่ทำให้มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ในทุกเช้าที่เราตื่นนอนมาเนี่ยเราทานอาหารเช้าเพื่อเพิ่มพลังของเรา เรารู้สึกว่าเรามีพลังพร้อมจะทำทุกอย่างให้สำเร็จในวันนี้นะครับ แต่กลับเป็นว่าเช้าวันนั้นเนี่ยเพื่อนคุณมาพูดกับคุณไม่ดีนะครับ สถานการณ์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับดักที่ทำให้คุณเกิดอารมณ์ในเชิงลบ เปรียบเสมือนการให้พลังงานกับปรสิตที่อยู่ในตัวเรานะครับ แล้วก็ปรสิตตัวนั้นเนี่ยจะเข้าควบคุมจิตใจเรา ทางแก้ที่ดีที่สุดนะครับ คือการให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อตัดวงจรที่จะทำให้เราเป็นเหยื่อนะครับ ผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยพวกเราทุกคนคงเข้าใจและรู้อยู่แล้ว สิ่งที่ยากที่สุดคือการลงมือทำตกลงกับตัวเองว่าจะทำตามข้อตกลงทั้ง4ข้อนี้นะครับหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเริ่มลองสักข้อหนึ่งก็ได้ ผมเชื่อว่าหากเราเริ่มฝึกทำทีละข้อจนติดเป็นนิสัยเนี่ยเราทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขและเป็นตัวเราเองมากที่สุดนะครับ